โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกมนะครับผม เกม Roblox นะ ซึ่ง map นี้ผมก็ไม่รู้เลยว่า คือ map อะไร ก็เห็น ชื่อ map มันอ่านว่า Zoo โอเคมา แบบนี้น่าจะให้เราหากุญแจนะครับผม ง่ายๆก็ง่ายๆเลย ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ โอ้ยโดนปะเนี่ย โอเค โอ้โห รอดได้ไงวะเนี่ย กุญแจอยู่ข้างหลังวะเนาะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีตัวหลัง ข้างหลังกุญแจ แอบก่อนละกัน แบบนี้เล่นชิวๆครับ ไม่ยากอะไรเลย แบบนี้ให้เราแค่เก็บกุญแจแค่ดอกเดียวนะครับผม เก็บเยอะไม่ได้ โอเค นี่ไง ด็อกด็อก เพื่อนเก็บไปแล้ว โอ้โดนอีกแล้ว ต้องแจนี่ก่อนละกัน โอเค เหลือดอกสุดท้ายละ ไหนว่า โอ้มีคนล้ม มีอะไรเปล่า อ้าว ชนะเฉย โอเค ชนะแล้วครับ ด่านแรก น่าจะมีอยู่สามด่านมั้ง อันนี้อะไรเนี่ย สามหรือสี่วะ ไม่รู้อะ เอารัน โอเค เรียบร้อยโดนกับดัก ต่อไปด่านสองนะครับ โอเค เรียบร้อยโดน เพื่อนโดนฮะ ช่วยเพื่อนกันแล้วกัน โอเค ชิวจัดบอกเลยแบบนี้เล่นชิวๆครับ ไม่ยากเลยเลย แป๊บเดียวจะชนะซะแล้วเนี่ย เฮ้ยชุบเพื่อนกันแล้วฟัง ทันไหมวะ ทัน โอเค ลูกสุดท้ายของเจระ เฮ้ย อ้าวชนะแล้ว ต่อไปไงต่อ ชนะเลยหรือยังไง มีทางไปต่อ พี่แก้ว หมาแมว ด็อกแคท เฮ้ย ยังไงต่อเนี่ย นี่อะไรเหรอ ลาวาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย หลบ อ๋อ หลบ โอเค โอเค ชิวๆครับ ชิวๆ ไม่ยากเลย เอ้า เพื่อนล้ม ชุบก่อน เอาชนะเหรอ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ มีสองตัวเลยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ไม้ ยังไม้นี่เอง อุ้ย อุ้ย ลิงเราตัง ฉันลิงตัง โอ้ย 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 กดผิด โอ้ ลืมกด กดคลิก ไหน เพื่อนมาชุบหน่อย เพื่อนมาชุบเราหน่อย โอเค อ๋อ สร้างสะพานไปทางต่อไป นี่ไง อูรังอูตัง เจี๊ยบเจี๊ยบ ด้วย เจอกันได้ อุกะ อุกะ เฮ้ยสองตัวอะไรอะแรบบิทเหรอไม่ใช่หรอ ตัวนะ ลืมไปละฮิปโปหรือเปล่าหรือไม่ใช่ไม่ใช่ฮิปโปดิ ตัวอะไรนะเอ้ยอยู่ฮิปโปเอองงก็ได้เนี่ย ตัวอะไรวะ ลืมชื่อเหรอ เอาเพื่อนเลย โอ้ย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 กด E ไม่ได้ โอเคชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อยครับ ชุบหน่อย เฮ้ยเพื่อนตรงนั้นอ่ะชุบหน่อย ใครก็ได้ชุบหน่อย จะตุยแล้วจะตุยแล้ว เราจะตุยแล้ว โอ้ thank you มากเลย อันสุดท้ายอุ้ยลิงแล้วลิง เจอกันยัง อุ้ยอันนี้ช้างเหรอ อ๋อมีอันนี้อยู่ จ้า ได้แล้วได้แล้ว มาเลยมาเลยรออยู่เหรอ Let's go อุ้ย เอาแก้ว ลานลานลาน อุ้ย ว่า เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ย ง่ายเกินไปเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้หลบ หลบ อุ้ยอุ้ยมีระเบิดด้วยเฮ้ย อะไรอ๋อ อ๋อเตะไป เอาว่าเอาว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ ไฟฟ้า ไฟฟ้าเฮ้ย แก้ว ไปเลย ไป เอาอีกรอบนึง มามามา โป้ง นี่ อะไรหนีไปเลยเหรอ เฮ้ยไปได้แล้ว เฮ้ยชนะแล้ว ง่ายเกินง่ายเกินไปเปล่า เฮ้ยมีคนที่เคยช่วยไว้อยู่นี่ด้วย นี่ได้แบตด้วยอันนี้อะไรคุยเหรอ โอเค โอเค นี่อยู่ชายหาดซะด้วยโอเคครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ คลิปนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผม